อ่าวันนี้ก็จะมีแข่งขันจับปลาไหลอ่าใครก็ได้มาจับปลาไหลกันตอบจริงอะไรมีรางวัลมากมายก่ายกองเลยทีเดียว อ่า อ่า อ๋อเด็กๆมาสมัครได้เลยเอาเตรียมตัวยังยังไม่ได้ให้ต่อยต่อยแล้วเหรอ อ่าต่อยแล้วเหรออ่าต่อยแล้วเอาต่อยแล้วไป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 มันทุบใหญ่เลยไอ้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 ไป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 โอ้โหอย่างสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจน่ะรุ่นเด็กไม่อายตัวโตกันเลยเว้ยเฮ้ยไปไปขวานั่งไปไปขวาไปขวาแยกก่อนแยกก่อนมั้ง เนี่ยเอาต่อยกันต่อเอานั่งนั่งไปนั่งขวานั่งซ้ายขวานั่งกันอ๋อแยกกันก่อนมันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อย เสื้อแดงใส่ใส่เฮดการ์ดน้ำเงินอ่าเสื้อเหลืองใส่เฮดการ์ดแดง เอ๊ยยังไงวะเนี่ยเออ ไอ้สีแดงมันน่าจะใส่เฮดการ์ดแดงนะ น้องปฏิพานอ่าฝ่ายน้ำเงินอ่าน้องไผ่ฝ่ายแดง ฝ่ายแดงนี่อ่าต้องดูไม่ได้เสื้อแดงนะฝ่ายแดงนี่เฮดการ์ดแดงไอ้ตัวไอ้เสื้อแดงนี่เฮดการ์ดน้ำเงินแหมกรรมการทำไมมันไม่สลับกันอย่างนี้วะเล่นให้เราประกาศนี่งงไปหมดเลยอ้าวเตรียมตัวชกแอบแดงซ้ายไปแดงซ้ายไปขวาแดงขวาแดงซ้ายแดงขวาแดงขวาแดงขวาวิ่งกันมามันซ้ายไปแดงขวาแดงขวาไปโดนมั่งไหมเนี่ยเอาซ้ายแดงขวาแดงขวาแดงขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขวามัน โอ้โห เอาไปแยกก่อนแยกมาพักก่อนพักก่อนเออไม่ไหวเด็กมันปอดมันเล็กปอดมันเล็กเอออะไรก็ยังสนุกสนาน โอเคจริงๆมีน้ำไหมน้ำไหมเอาน้ำไป น้ำให้เด็กกินมั้ง เออจะให้น้ำกินซะหน่อยคนดูกินน้ำหมดแต่คนแข่งไม่ได้กินนะเออพักพักเหนื่อยเชียร์เหนื่อยกินน้ำแทนในนักมวยนักมวยไม่ต้องกินนะกูเออกินน้ำกินจิ๊บจิ๊บพอน้ำกินจิ๊บจิ๊บพอ สองจิ๊บไปกินมากเดี๋ยวจุกเออไม่ได้มันกินเดี๋ยวจุกเดี๋ยวผมกินแทนอะไรอย่างเงี้ยนะ เตรียมตัวเอาแลกมาแลกไอ้นี้แลกนี่กันแล้วกันแลกเฮดการ์ดกันแล้วกันไอ้การแดงมาอยู่เออจะได้ไม่งงเออพึบเออไม่ไหวเดี๋ยวก็คนภาคก็งงไปด้วย แดงใส่น้ำเงินเออใส่แดงมาสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ซะด้วยอ๋อใส่เสื้อลิเวอร์พูลเกงลิเวอร์พูลซะด้วยเออขวัญใจเราเหมือนกันปีนี้ได้ที่สอง ไม่รู้จะเชียร์มันดีไหมวะเนี่ยเออเดี๋ยวไปเชียร์ฝ่ายมันเป็นคนโฆษกคนภาคเลยไปเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้เราต้องอยู่เป็นกลางซะด้วย เออ อันนี้ก็ยังเสมอกันอยู่ยังไม่มีใครฝ่ายใดเพลี่ยงพล้ำกันเลย แล้วก็นี่นี่เอาจับจากมาไว้กลางๆบ้างเดี๋ยวดูดูไปอยู่กลางๆนี่ไอ้หลอนหมดแล้วหลอนหมดแล้วไปอยู่ข้างๆหมดเลยไม่รู้ใครเขี่ยไปไม่รู้เออกลางมันกลางมันไอ้นี่นะจะไม่มีเสียงแล้วเออไอ้อยู่กลางๆเดี๋ยวพรุ่งนี้รอบชิงพรุ่งนี้รอบชิง อืม เอาใส่หน้าเอาใส่เลยใส่เฮดการ์ดได้ใส่นี่ได้ ไม่ต้องรีบไวๆหน่อย อ๋อจังยังสนุกสนานเลยทีเดียวเออไอ้แดงก็ยังชั่วแต่นี้นวมน้ำเงินอยู่ดีไอ้นวมแดงมันหนักนะ พรุ่งนี้รอบชิง พรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดรอบชิงเดี๋ยวอีกวันนึงก็รอบแทงปลาไหลไม่ใช่จับปลาไหลกัน นะ จะเลิศอะไร รางวัลรางวัลเดียวเท่าไหร่ หนึ่งพันบาทอ่ะอ่ารางวัลเลิศหนึ่งพันบาทอ่ะรางวัลเดียวด้วยเฮ้ยจะไปทันอะไรมึงต่อยไปให้มันเดี๋ยวแรงหมด อ๋ออ่าเตรียมตัวเตรียมตัว ระวัง เอาขวาขวาแดงซ้ายแดงขวาแดงซ้ายแดงขวาแดงซ้ายแดงซ้ายแดงขวาน้ำเงินซ้ายขวาบ้างซ้ายขวาบ้างแดงซ้ายแดงขวาแรกมันเป็นคนละหมัดสองหมัดสามหมัดสี่หมัดห้าหมัดเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมันหมัดซ้ายขวาแดงขวาแดงไหม แดงซ้ายขวา โอ้โหต่อยหน้ากระจก แดงแค่เอาครับ ใส่กับ เฮ้ย โอ้โห โอ้ยแยกกันก่อนแยกกันพักก่อนพักก่อนเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเออ เหนื่อยไม่ไอ้มาละกูก็เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกัน พักก่อนพักก่อนไม่มีที่พัดเลยนะไม่มีอะไรมาพัดมันเลยนะเออ เออโน่นเดี๋ยวหอบแฮกแฮกแฮกโอ้ยเด็กไม่เป็นไรเด็กมันแรงเยอะเออแต่ไปผู้ใหญ่นี่ไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝนมันเลยแย่เลยเด็กมันยังไปวิ่งไปเล่นอะไรได้อ่ะเหนื่อยแป๊บเดียวแต่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็แล้วหอบแฮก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 นะต่อยอย่างงี้ อ่าใช้แรงเหมือนกันนะ อย่างคนที่ไม่เคยออกกำลังเลยนะมาต่อยอย่างนี้แล้วเหนื่อยหมดอะนาทีเดียวเท่านั้นนะหงายท้อง เออ อ่าไอ้ชั่วไอ้ชั่วพักพักแป๊บหนึ่งอ่าคู่นี้คู่สุดท้ายแล้วอ่าสำหรับค่ำคืนนี้คู่นี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศอ่าก็ต่อยรอบรองก่อนแล้วก็ชิงเลยพรุ่งนี้ อ่าสี่คู่พรุ่งนี้ อ่าเตรียมตัวเอาใส่เลยใส่ได้เตรียมตัวนี่ก็แพ้ได้หนึ่งอ่าหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมชนะได้พัดลมหนึ่งตัวเลย แพ้หนึ่งร้อยบาทชนะได้พัดลมหนึ่งตัวนะลมลมแพงด้วยด้วยมาจากต่างประเทศอ่านยี่ห้อไม่ออกบอกลมแรงด้วยแต่แบบนี้ป่ะตัวนี้ป่ะ ตัวนี้ป่ะ อ่าตัวนี้ก่อนจริงๆเป็นรางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำไปอ่าแต่ในนี้เดี๋ยวก็มีพัดลมอีกตัวหนึ่งอะไรจะเข้ามาสำหรับพวกนี้ไม่ต้องกลัวพัดลมมีอีก อ่ะ เวรกรรมกูแล้วกัน เตรียมตัว คู่นี้ก็เป็นคู่สุดท้ายเป็นคู่เดียวเป็นคู่พิเศษนะไม่ได้ไปชิงกับพรุ่งนี้เขาหรอกนี่ก็ไม่ได้ชิงอ่า ชิงกันวันนี้เลยเรียกว่าชิงคู่เด็กวันนี้เลย นี่ร้อยหนึ่งร้อยบาทอ่าจะแพ้นะพัดลมหนึ่งตัวราคาแพงด้วย ผมตัวใหญ่ถือไหวหรือเปล่าไม่รู้พัดลมตั้งโต๊ะ สิบสองนิ้ว ตัวซ้ายขวาอ่าซ้ายขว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 าโอ้โหแหลกมันก็ยังอุตรุดเงินซ้ายขวาแดงซ้ายแดงขวาน้ำเงินซ้ายขวา เฮ้ย โอ้โหแดงล้มไปแล้วแดงล้มไปแล้วอ่าหนึ่งล้มไปหนึ่งน้องไผ่ล้มไปหนึ่งแล้วนะเออ ล้มไปหนึ่ง ซ้าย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 ขวาซ้ายซ้ายขวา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 แนงซ้ายแนงขวาแนงซ้ายแนงขวาแนงซ้ายแนงซ้ายแนงขวาแนงซ้ายขวาโอ้โหแลกมาอุตรุดแนงซ้ายแนงขวาปึ๊บ เฮ้ย โอ้ยอย่าก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ยอมว่ากูล้มทิ้งกูล้มทิ้งแล้วล้มไปทิ้งแล้วแดงล้มไปทิ้งแล้วไอ้ล้มกูไม่ยอมแล้ว อ้าวมาพักเอามาเข้ามาเข้ามา เอาพักก่อนเอาพักอะไร แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเหนื่อยซะอีก อะไรสองอันนี่คืออะไร แจกคนละอันเลยเหรอ ฮะ อ้าวแต่แต่บอกแจกคนละอันเลยไหนในที่หนึ่งอะไรตกลงที่หนึ่งอะไรหนึ่งพัดลมที่สองโอ้โห ที่สองไอ้เครื่องปั่นน้ำผลไม้แต่หมดเงินอีกคนละร้อยไหม เงินอีกคนละร้อยด้วย อะที่หนึ่งสองร้อยที่ ส่วนแพ้ได้ร้อยหนึ่งโอ้โหเพิ่มเงินอีกรางวัลมากมายก่ายกองเลยทีเดียวนี้ชิงพัดลมกับเครื่องปั่นเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอยู่แล้วพรุ่งนี้ก็มีอยู่แล้ว การมีอยู่แล้วโอ้โหไปไว้สนุกสนุกสนาน ยังดูร้านไฟฟ้าด้วยพรุ่งนี้ต้องไปซื้อนี้ต้องไปซื้อบอกจองไว้ก่อนอย่าเพิ่งขายใครนะพรุ่งนี้จะมาจ่ายนักมวยนะ ไม่ได้ไม่ได้พรุ่งนี้จะซื้อเครื่องที่แพงที่สุดเลยในร้าน อะ เอาไม่เอาไม่ที่รถนะ เอาเครื่องใช้แล้วมีไม่เอามาทำไมของใช้แล้ว เออต้องของใหม่เลยสิงๆอ่าอ่าอ่าใส่เลยใส่เลยใส่เลย จันแต่บอกสนุกสนุกผมเลยแจกของเอก อยากจะให้ของรางวัลนิดหน่อยเอารางวัลใหญ่ไปเลยโอ้โหวันนี้ อย่าพ่อแม่จะได้เออสบายได้ไปโลกทำไมมันเมินเมินเมินแต่ได้ของรางวัลพ่อแม่ดีใจ ทำไมโทษพระอีกเออ ทำไมว่าพระ อ่าซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวากันแรกมันก็ละมาต้องมา เฮ้ยซ้ายขวาน้ำมันซ้ายขวาน้ำขวาแดงแรกมัดแรกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหอย่ามาก่อนมาก่อนมาก่อน อะไรอะไร เอามาเข้ามาเอามาอีกมามาใหม่เข้ามาซ้ายทุบโอ้โหมันซ้ายขวาเย็บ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 แยงเย็บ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 แย่ก่อนมาจะแย่แย่ก่อนเย็บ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 ขวาหน่อยเย็บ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 แย่แย่แย่อยู่ไหนแย่แย่เสียออกมานี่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 รางวัลแย่แย่หามองไม่เห็นจริงๆอย่างนั้น เออจะยงไฟมาเจอกันแล้วเจอไฟมาต้องถึงกันก้าล่วงมันมาล่วงล่วงเอาละล่วงคนละทีแล้ว คนละทีคนละหนึ่งคนละหนึ่งเอาละไว้น้องว่าโอ้โหเจอมาก็จังจังไหวไหมไหวไหมสู้ป่ะสู้ป่ะสู้ป่ะ สู้ป่ะสู้ป่ะเนอะสู้ป่ะสู้หนาสู้หนาคนละหนึ่งแล้วนะเพื่อเองเป็นรางวัลใหญ่กันวันนี้สู้นะโดนหมัดเดียวไงท้องไปเลยเนี่ย ตัวจำบ้าเลยอ่ะซ้ายขวานั่งซ้ายขวาซ้ายขวานั่งซ้ายขวานั่งซ้ายขวา เฮ้ย อยากกินซุปพริกแกงไส้ไปเพิ่มเพิ่มไปต่อยก็ ก็เอาแยกกันก่อนแยกกันกรรมการตีกรรมการใช้ตีนยันไว้ก่อนเออไม่แบบพักก่อนพักก่อนพักก่อนมันเหนื่อยมันเหนื่อยคนละหนึ่งแล้วเหนื่อยไม่ได้เด็กมันเหนื่อย เออคนภาคก็จะเหนื่อยไปด้วย อืม อ่าอ่า อ่า ว่าไปด้วย อ่าเตรียมตัวเตรียมตัว อ่ะเอาแต่ฉันแทนดีเลย อย่างหวานอ่ะฉันแทนที อันนี้มีนี่แล้วไงยังไม่ได้ฉันเลย อันนี้อันนี้มีมีนู่นแล้ว อย่าพูดมาก เมื่อวานก็เที่ยงคืนยังไม่หลับเลย ตื่นเช้ามาง่วงตีสี่ขึ้นมาทำวัดสวดมนต์ง่วงหน้าดูตายังหลับอยู่เลยแต่สวดมนต์ทำวัดก็ครับ เออเดี๋ยวไม่บิณฑบาตหลับในไปด้วย อ่า บางก็แกตีสี่ก็จะขึ้นมาทำวัดสวดมนต์ตาก็จะปิดเลยสวดมนต์ตีสี่ นี่หน้าที่เราทำวัดทุกวันตอนตีสี่ไปหน้าที่เป็น พึดไม่ไหวแล้วแต่ตายังหลับอยู่เลย เที่ยงคืนตีหนึ่งไม่อยากจะหลับ เอามาเอาฝ่ายแดงมารอแล้วเองคนละหนึ่งแล้วไม่เป็นไรหนึ่ง รางวัลใหญ่ซะด้วยที่หนึ่งพัดลมเดี๋ยวไปรับกันกลางเวทีเลย ฮะ อ่า ไม่รู้ว่าไม่รู้ชนะก็ได้หรือไม่ได้ก็เสมอก็เป็นลมไปตัวตังแบ่งกันคนละร้อยห้าสิบไปแล้วกันงั้น อ่าเตรียมตัวอ่าเตรียมตัวเตรียมตัวอ่าตั้งใจ อ่าหันมาทางนี้หันมาทางนี้มึงเตรียมตัวจะต่อยกรรมการอยู่เรื่อยเลยเออ อ่าอาจารย์เตรียมตัวระวังต้องชกเลยเตรียมตัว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  ลุกซ่าแรงล้มเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยไหม อ่าเรียบร้อยลื่นเหรอ ลื่นหรือไง อ๋อฮะ อ๋อผักผักผักแล้วลื่นอ๋อไม่ได้ไม่ได้ว่าฟาวฟาว มีทั้งคนดูก็ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดสินกรรมการพระโดนต่อยอีกเออ ไปตัดสินต่อยพระแทนไม่ไหวเราเราต้องตั้งใจโยมครับ อ่าเตรียมตัวเตรียมตัวซ้ายขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาวันนี้บันบังหมดเลยกรรมการบางคนภาคหมดเลย เออ การตัวใหญ่ซะด้วยเตรียมตัว อ่า เตรียมตั้งใจเอาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาจิ๊บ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 เตรียมตัวไอ้นี่ก็แย่เตรียมตัวหาแล้วมันจึงโดนหน้าไหนเอามาเจอแล้วซ้ายขวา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  เอาแยกก่อนแยกก่อนไอ้นี่ไม่กล้าพิยาก็เข้าใกล้แล้วไอ้กลัวโดนหมัดซ้ำเออยังไงไหวไหมไหวไหม อ่าอีกทีนึงนะไอ้ทีนะแหมมันนั่นจริงๆเลย อ่าในเกมก็มันก็ยังถามไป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  โอ้โหเอาแยกไปอยู่กลางๆเวทีเก่งหน่อยนะทำไมไหวทำเจอ ไอ้ลมมีไกลล้มเดี๋ยวจะให้เสมออ่าเตรียมตัวอีกหน่อย เตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียม อ่าพักก่อนก็ได้มันเหนื่อย เออเอาไปแยกกันไอ้ทีไอ้พักที อีกทีเดียวนะแต่ในนี้ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ให้เสมอเลยถ้าไม่ล้มอ่ะ เขาไม่ยอมกันนะต่างคนต่างชนะกันมานะไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลไม่ยอมแพ้อยู่แล้วไอ้นี่แมนยูเปล่าไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลไม่ยอมแพ้ ใจขาดคนละหนึ่งอยู่แล้ว เสมอเสมอเลยอ้าวลาดน้ำอีกลาดน้ำอีกเออจะปอดบวมหรือเปล่า ไม่เป็นไรเงินรางวัลรออยู่แล้วโอ้นี่ครูพิเศษซะด้วย เสร็จรายการพ่อแม่มาเปล่าแล้วเนี่ยพ่อแม่ไหนใครพ่อแม่มาไหมยกมือเนี่ย อ้าวเนี่ยใครไหนอ้าวพ่อแม่ฝ่ายไหนฝ่ายแดงอ๋อไม่ได้อ๋อไม่น่าลื่นล้มเลยไปดูทุกมันผลักผลักอ๋อพังนี่เอง อ๋อไม่ได้แม่ลูกโดนผลักมันได้ฟ้าฟ้าอ่อนนึกว่าคนดูเฉยๆแม่แม่ด้วยอ๋อ ดีนะมันใส่เสื้อลิเวอร์พูลจะได้ยอมให้ ชุดลิเวอร์พูลไม่ลิเวอร์พูลไม่ยอมนะต้องบอกให้นะอ่าบอกให้บอกให้ จ่าเชียร์แทบตายมา ตอนจบนี่แย่จริงๆแต่ไม่ใส่ลิเวอร์พูลนี่จะไม่ยอมกันนะอ่าชั่วไอ้นี่เดี๋ยวไม่มีทีมไหน Angry Bird ซะด้วย Angry Bird จริงๆฉันก็ชอบนะเนี่ย Angry Bird เนี่ยเออ อืม Angry Bird มันไม่ได้ทีมไหนเลย Angry Bird เดี๋ยวไม่มีทีมไหนถ้าไปอยู่แมนยูหรือหรือเชลซีหรือเผลอมันว่าฉันอีกเออ นี่ Angry Bird ไอ้นี่ชอบเล่นเกมอย่างเดียวไอ้นนลิเวอร์พูลค่อยชั่วพ่อมันชอบลิเวอร์พูลว่าไม่รู้เนี่ยชอบป่ะ พ่อแม่ด้วยป่ะค่อยชั่วหน่อยไม่เป็นไรทีมเดียวกันทีมเดียวกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันอันนี้อนุญาตอนุญาต เราก็ลิเวอร์พูลเหมือนกัน นี่เราไม่ได้ชอบออกหน้าหน้าเลยบอกก็แค่อนุโยมอนุโลมให้ อ่ะโอเคมันก็เลื่อนจริงเมื่อกี้โดนผลักจริงๆเพราะว่ามันใส่เสื้อลิเวอร์พูลเลยโดนผลักจริงๆจะไม่ว่าอ่ะเตรียมตัวเตรียมตัว อ่ะชกได้มันจะที่มันจะต่อยจิ๊ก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 ก็ว่าหาว่าจิ๊ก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 ไอ้ดังกับพวก โอ้ยเตรียมตัว เฮ้ยไปเจอกันจะเจอกันอย่างเงี้ย แบบว่าจะเจอก็ไปหายปุ๊บอ้าวเจอกันแล้วไว้ครับพี่พี่ พุ่งซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหนึ่งซ้ายขวาน้ำซ้ายขวาน้ำเงินซ้ายขวาด้วย เฮ้ยเฮ้ย หนูแดงซ้ายขวาเจอกันแล้ว ที่หมายรั่วกันยังเลย โอ้มามาพอพอพอคู่นี้อ่ะเสมอกันเลยอ่ะยกกรรมการยกให้เสมอกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ก็ไม่เป็นไรมันเสมอ